มีกระเป๋าสะพายด้วย โอ้โหลากกระเป๋า
ดูชุดซะก่อน
โอ้น่ารักจังเลย ไอวาขา
เก็บอยู่ค่ะ
อัญญา
เฮ้ยน่ารัก น้องพีโพสท่านี้
น้องพีน้องพี
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวไปเซเว่นเดี๋ยวไปเซเว่น
ทางนู้นลูก
เป็นหลักฐานนะลูกรักษาไปตลอดชีพ
เย้ ไหนชูนิ้วโป้งหน่อยนิ้วโป้งหน่อยเย้กูดหน่อยกูดหน่อย
สายตาทุกคู่คือดูนี่
เหนื่อย ก็คนเข็นไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ เอาไปช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นหน่อย
อันนี้ข้างนู้นไงว่า เอาไปสิ
ให้ไงไอ้วาชอบมากอันนี้ไง
พี่เข็นน้องไม่ต้องห่วง
พี่เข็นเองน้องไม่ต้องห่วงแต่พี่จะนั่งอย่างเดียวเลยนะ
มีกระเป๋าสะพายด้วย โอ้โหลากกระเป๋า
ดูชุดซะก่อน
โอ้น่ารักจังเลย ไอวาขา
เก็บอยู่ค่ะ
ไม่มามีอาหาย
เวลาหนูพูดกับใครอะหนูมองหน้าด้วยลูกไม่ใช่มองอย่างอื่น
มามีหาย
เดี๋ยวมันหนัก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 
พี่ฮอยเราชื่ออะไร
ไข่ตุ๋น
ของเล่นของพ่อเหรอมานี่มา
มามีตอนนี้มามีกำลังกินข้าวต้มอยู่เหรอ
ค่ะ
ไม่เอา
พี่พี
เอา
ทำอะไร
อัญญาแต่งตัวนี้ได้ไหมโชว์พ่อสิหันหลังสิหันหลัง
สายเดี่ยวเหรอ
หันหลังให้พ่อดูสิเร็ว
โอ้
นี่มีสตรอเบอรี่นะ นี่พี่เอ็มเอานี่แต่ต้มมาให้พี่นะ
หนาวไหมอัญญาใส่เสื้อไหม
คุณหมอมาถ่ายรูปคุณหมอที่ผ่า ให้ มามี
เอาเลยอ่ะช่วยหน่อยบัวช่วยหน่อย
คุณหมอรบกวนคุณหมอนั่งตรงนี้ได้ไหม
นี่คุณหมอมีที่นั่งคุณหมอ
อันนั่งตรงนี้อัญญา
นี่อัญญา
คุณหมอ
คุณหมอผ่าตัดให้
อ่ะ
โอเคน่ารักมาก
หมอก็ผ่าตัดให้หมามีนะ
พี่ ทีเป็นนั่งกับคุณหมอก่อน
หมอเขารักษาหมามีนะลูก
คุณหมอก็ผ่าตัดนะแต่เธอ
เอาทีละสองคนทีละสองคนคุณหมอน่ารักอ่ะ คุณหมอน่ารัก
เออโอเค
โอ้ วิดีโอไปเลยนะ
โอ้โห
สองคนนี้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวก่อนอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวคู่หนึ่งโบเดี๋ยวก่อนก็ได้
แป๊บนึงนะคะ
คุณหมอทำบุญอะไรมาเนี่ยคุณหมอ
ปกติไม่ให้
ปกติไม่ให้นะอย่างเงี้ย
ไอ้วะไอ้วะ
น่ารักมาก
พี่ทีดีๆพี่ทีทำดีๆลูก
โอ้พี่ทีเต็มปากเลย ไอ้วาไอ้วามือเลอะ
พ่อแม่ยังทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
เลอะโอเคโอเค มือเลอะมือเลอะลูกมือเลอะไม่ได้คนนี้มาไหนมาน้ำโมเชิญ
เอาไปแล้วไปผู้หญิงมากผู้หญิง
ออย ไอ้วาไม่ได้เลยนะ
อันนี้รักษาตลอดชีพนะคะรักษาฟรี
อ่ะนั่งก่อนนั่งเออโอเค
พี่ทีมาพี่ทีมาค่ะคุณหมอแป๊บนึงก่อนน้องพีทำหน้ายิ้มหวานด้วยน้อง
น้อง
นี่
พี
พีทำหน้าหล่อๆก่อน
มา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 
น้องพี
ยิ้มก่อนเร็ว
เดี๋ยวพี่หมอก็ให้เงินไปซื้อปูไทยนะ
เร็วเร็วนี่มองนี่มองนี่
ยิ้มยัง
เออ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ไหนยิ้มหล่อๆพี่ที พี่คะพี่ทียิ้มหล่อๆให้หน่อ
ให้หัวใจพี่ทีก็ให้หัวใจพี่ทีก็
ย
แม่เดินหนีเลย
ให้หัวใจ
เอาให้ heart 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 โอเค
ทานไปเป็นหน้าต่าง
แม่ตอนแรกเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็
เยี่ยม
อ่ะ หมอน่ะ
มีลูกยังมีไม่ทำเลยอ่ะ
หรือว่าใช้
ใช่
พี่ทีมานี่สิลูก
พี่ทีหมามีเรียกลูกพี่ทีดีๆอย่าโผล่เข้าหามามีนะดีๆนะลูก
ใส่รุ้งใส่น้ำยังว่าง
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้น อัญญา
เฮ้ยน่ารัก
โอ้โห ลูก
พี่น้องพีโพสท่าดีๆค่ะ
ไปตรงนี้เลยลูกไปอยู่นี่อยู่ตรงกลางตรงกลาง
พี่นั่งดีๆน้องพีดีๆน้องพี
อ่ะนั่ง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 
เดี๋ยวไปเซเว่นเดี๋ยวไปเซเว่น
ทางนู้นลูก
เป็นหลักฐานนะลูกรักษาฟรีตลอดชีพ้
เย ไหนชูนิ้วโป้งไหนนิ้วโป้งหน่อยเย้กูดหน่อยกูดหน่อยเย้
สายตาทุกคู่คือถึงนี่
ดีมากเลย
อัญญาเธอเป็นตัวแทนฝ่ายอัญญาตัวแทนฝ่ายอัญญา
อะไรนะคะน้องพี
พี่ทีถ่ายมาได้
เข้าไปอีกนิดนึงพี่ทีเข้าไป โอเคได้ละ
เป็นสไตล์เป็นสไตล์
วิธี
เดี๋ยวเบาๆเบาๆมามี
ดีไม่ได้เลยฮะ
พี่ทีขอสักรูปได้ไหม
เบาๆเบาๆกับหมามีหน่อย
เฮ้ยอย่านะเดี๋ยวมามีเจ็บมามีเจ็บเธอดึงเหมือนว่าอุ้มนะ
นี่มานี่ลูกนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลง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  นั่งลง
อ่ะเร็วเร็วเร็วหันหน้ามาหา
โอเค
พี่พยาบาลนี่ก่อนเร็ว
ทำสไตล์ทำสไตล์
อ่ะ ตามนั้น ได้ประมาณนี้แหละครับ
คุณหมอแล้วอย่างนี้ทานอะไรได้บ้างคะ
ครับ
สไตล์บ้านเรา
อ่อนเลยเหรอ
ข้าวต้มโจ๊กสัก2 วัน รับแบบนี้กลับบ้านแล้วใช่ไหม
อ่ะหนู
ใช่
มามีกลับบ้านนี่บอกพ่อๆหน่อยมามีกลับบ้านแล้ว
มันพี่หายแล้วเหรอ
เอ้า
แบบนี้หายแล้วให้แบบนี้กลับบ้านด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
กลับบ้านที่มันมีอยู่แล้ว
โอเคแล้วคืนนี้นอนกับใคร
นอนกับมันมีนอนกับป้า
เอาแน่ โอเค
เดี๋ยวพี่นอนกับมันมีเพราะว่าเราพี่คิดถึงมันมีมากเลย
อยู่ดีก็เปลี่ยน
โอ
โอ้
้
เรานี่
โอเค
ทำไมมาไม่ไป
รอบนี้นี่เธอได้เลยนะ
ทำไมไม่มีคนเขียนเราเลย
เดี๋ยวสิลูกใจเย็นๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยครับ
ไปเลย go
เธอเอารองเท้าไปด้วยเหรอพี่ฟุ๊ก
go
รองเท้า
ใช่
Go go go
ไปได้เลย ไม่ล้าง
จับดีๆเดี๋ยวโป๊กลงมานะ
มันหนักไงพี่ก็หนักไง บ๊ายบาย
ไม่เอา
ฉันเอาไว้ใส่ตอน
ที่เราไปด้วย
ข้างนอก
เอาคู่นี้เลยไหมล่ะ
ได้ ระวังนะจ๊ะไปใส่หน้ารถเข็น
ตามมาไปตามมา
หมดราคา
ก็นี่ไงคุณคนเข็น
เหนื่อย ก็คนเข็นไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ เอาไปช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นหน่อย
อันนี้ข้างนู้นไงว่า เอาไปสิ
พี่เข็นเองน้องไม่ต้องห่วง
พี่เข็นเองน้องไม่ต้องห่วงแต่พี่จะนั่งอย่างเดียวเลยนะ
ได้
พี่ได้
ได้แล้ว เย้
เรานี่ก็เป็น
พี่โดนตัวนี้ก่อน
อัญญาวันนี้ก่อน เข็นไปไหนกันนะเรา
หยุดก่อนลูก
พอแล้วลูก stop stop.